สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่น้องปองปายนะคะ มาพบกับมาดามน้อยยามมื้อเช้าพี่น้อง หลังจากที่ไปส่งลูกสาวไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วก็เข้าโหมดแม่บ้านกันจักหน่อยนะคะ ทาครีมก่อนพี่น้องก่อนสิไปเฮ็ดหยัง บำรุงผิวหน้าก่อนจ้า <coughs> ครีมสาวเดือนเบิดมื้อเช้าไปเซเว่นมา ซื้อมา ลูกสาวใช้นำเลยเบิด เบิดเร็ว ทาเซรั่มก่อนนะคะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ทาครีม แต่งหน้าแล้วก็สิไปเข้าครัว เอาชุ่มๆจักหน่อย เอาชุ่มๆจักหน่อยพี่น้อง เซรั่ม แดดแฮง แดดคักแดดแน่ เกาะสมุยของเรา โอ้ แดดก็แดดคักอีหลี เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ลูบลงนำคอจักหน่อยนะคะ เซรั่มของเราก็ได้ เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตไปเอาครีมก่อนพี่น้อง ลืมวางไว้หั่น ได้ครีมมาใหม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซองสีขาวเบิด ได้ซองสีชมพูมานะคะ สวัสดีเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันกับมาดามน้อยนะคะ ยามมื้อเช้าก่อนสิไปไสมาไสกะทาครีมก่อนพี่น้องเอ้ย แดดแฮง บำรุงผิวหน้าเฮาแหน่จักหน่อยนะคะ ด้วยเซรั่มก่อนแล้วก็ทาครีมกันแดดเหมือนเดิมทุกคนค่ะก่อนสิไป นึ่งข้าวเด้อพี่น้องสาวเดือนสินึ่งข้าวก่อนนะคะ พาได้กินข้าวคือเก่าคือเดิม สายแล้ว เอาง่ายๆพี่น้องมีข้าวกล้องเนี่ย ข้าวกล้องสาวเดือนซื้อมาแต่เซเว่นไปอบ เอาไปเอฟเอาไปเอฟว่าซั่น เอาไปเวฟ เวฟแล้วก็ ทอดไข่กินยามมื้อเช้าง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบง่ายๆก่อน เพราะว่าเวลามัน กิน เอาเวลาพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็2 โมงครึ่งแล้ว กินเอาเวลา เดี๋ยว ขออนุญาตทาครีมซะก่อนก่อนสิไปเฮ็ดก็ได้ ทาครีมก่อน ทาครีมบำรุงหน้าจักหน่อยก่อนที่สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนทาคอนำแหน่พี่น้อง เออ คอเรา เน้นคอจักหน่อย เน้นคอจักหน่อยแหน่มันแดดแรงอีหลีเดะ แดดจ้าอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย ทาคอนำนะคะ นี่มองนี่ทางหลังนี่ ลูบไปพี่น้องลูบไป นำ หูนำหยังเรา ลูบไปทางบ่าทางไหล่เรานี่ล่ะ ลูบลงมาหน้าเอิกหน้าออย จักหน่อย เอาบาดนี้แล้วๆก็